สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เป็นไงครับการค้าการขายดีขึ้นมั้งไหมครับ การไลฟ์สดใน TikTok เพื่อขายสินค้าเป็นเทรนด์ที่กำลังมา แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่เข้าไปในตลาดนี้เนี่ยทุกอย่างมันจะลำบากมากเลยนะครับ แต่ว่าเวลาเพื่อนๆไลฟ์สดในการขายสินค้าเพื่อนๆจะคิดว่าเฮ้ยเวลาเริ่มไลฟ์แล้วทำไมคนดูน้อยจังเลยทำไมไม่มีใครสนใจเราเลย หรือว่าในการนำส่งไลฟ์ของเราไปหน้าฟีดของคนอื่นเนี่ยทำไมมันนำส่งน้อยจังเลย เรามาแก้ไขกันด้วยการทำโฆษณาครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการยิงแอดไลฟ์สดกันครับ เริ่มต้นยังไง ไปลุยกันเลย เทคนิคการยิงแอดไลฟ์สดใน TikTok นะครับทำอย่างไร เราเริ่มกันจากหน้าจอของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กกันเลยนะครับ ผมเริ่มจากการที่จะเข้าไปใน Google นะครับ แล้วเราพิมพ์กันว่า ad TikTok นะครับ ads แล้วก็ TikTok เข้ามาใน TikTok Ad นะครับ นี่ครับ TikTok Ad Manager สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้ทำบัญชีโฆษณาใน TikTok นะครับสามารถสมัครได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีบัญชีโฆษณาอยู่แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใน Ad TikTok ได้เลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีโฆษณานะครับแนะนำให้เข้า TikTok ใน พี ซี ไว้ก่อนนะครับในหน้าต่างใดหน้าต่างหนึ่งก็ได้ ที่ใช้ในการสแกน คิว อาร์ Code มันก็จะง่ายครับพอเราเข้า TikTok บัญชีหนึ่งแล้วพอเรามาเข้า TikTok Ad นะครับเราก็ให้การเข้าถึงของบัญชีโฆษณานั้นเข้าด้วยวิธีการเข้าสู่ระบบด้วย TikTok มันจะลิงก์กับ TikTok ที่เราใช้ส่วนตัวนี่นะครับแบบนี้นะครับมันก็จะลิงก์กับบัญชีเราสร้างเป็นบัญชีโฆษณานะครับแล้วกดดำเนินการต่อนะครับ TikTok Ad ก็จะนำส่งมาที่หน้าต่างของ TikTok Ad นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลาในการเข้าสู่บัญชีนะครับ ให้ใช้วิธีที่ผมแนะนำไปข้างต้นนะครับ ก็คือเข้า TikTok บน พี ซี ไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเข้าสู่ระบบของหน้าต่าง TikTok Ad โดยวิธีนี้นะครับ มันจะง่ายกว่ากันเยอะเลย ทีนี้การสร้างแคมเปญการทำโฆษณาไลฟ์สดใน TikTok นะครับ เราจะเลือกที่ตรงนี้นะครับคำว่าแคมเปญสำหรับหน้าต่างของ TikTok Ad ของใครนะครับที่ยังไม่ได้เป็นภาษาไทยนะครับ แก้ภาษาตรงนี้นะครับ นี่มันจะมีให้เราเลือกภาษานะครับ แต่ว่าของใครที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่มาแปลงเป็นภาษาไทยได้จากจุดนี้นะครับ ก็เลือกภาษาไทย ทีนี้วิธีการสร้างโฆษณานะครับ ให้เราเลือกที่แคมเปญนะครับ แล้วก็มาเลือกที่คำว่าสร้างนี่นะครับ นี่คลิกสร้างนะครับ จากนั้นเราจะมาเลือกวัตถุประสงค์ของแคมเปญกันนะครับ ว่าเราจะใช้วัตถุประสงค์ใดในการทำโฆษณากันสำหรับเทคนิคในการสอนวันนี้ก็คือการยิงแอดไลฟ์สดนะครับ ให้เราเลือกไปที่ยอดขายผลิตภัณฑ์อันนี้นะครับ มันก็จะให้เราเลือกยิงระหว่างแหล่งที่มาของสินค้าจากแคตตาล็อกกับจาก TikTok Shop นะครับผมลองเลือกนะครับ ยอดขายผลิตภัณฑ์เราเลือกได้สองอันนะครับ แต่อันนี้เราจะสอนไลฟ์สด TikTok เราก็ให้เลือก TikTok Shop นะครับจากนั้นก็กดดำเนินการต่อ มาสู่หน้าต่างนี้นะครับ เราก็จะมาตั้งชื่อกลุ่มโฆษณากันนะครับ เอาที่เราเข้าใจง่ายๆจำมันได้นะครับ ผมก็จะอาจจะตั้งชื่อว่าทดสอบยิง Ad Live นะครับ ประเภทของ Shop Ad นะครับ ให้เราไปเลือกที่การช้อปปิ้งผ่านไลฟ์นะครับ อันกลางนี้นะครับสำหรับการยิงโฆษณาไลฟ์สด ตัวตนนะครับ ตัวตนก็คือตัวหน้าของ TikTok ที่เราจะใช้ในการยิงโฆษณานะครับ เราก็เลือกจากตรงนี้ ถ้าเกิดใครได้เข้าบัญชีโฆษณา TikTok Ad จากบัญชี TikTok ส่วนตัวมันก็จะขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ ให้เราเลือกก็เลือกนะครับ จากนั้นร้านค้านะครับ เขาให้เราระบุว่าเราจะใช้ร้านค้าไหนนะครับ เราก็เลือกร้านค้า แล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ ทีนี้เราจะใช้การยิง TikTok ไลฟ์สด เราก็เลือกว่ากลุ่มเป้าหมายของเรานั้นเป็นใครนะครับ อยู่ที่ไหน อันนี้เราจะยิงทั้งประเทศเลย เราก็เลือกไทย แต่ถ้าเกิดว่าสินค้าของใครนะครับ อยู่ในจังหวัดไหนต้องการระบุจังหวัดก็ได้นะครับ แต่นี้ผมจะระบุกว้างๆไปก่อนว่าเป็นยิงทั้งประเทศนะครับ แล้วก็อายุของกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ ว่าคนที่จะซื้อสินค้าเรานะอายุเท่าไหร่ อย่างนี้ผมเลือกระหว่าง สิบแปดถึงสี่สิบสี่ ปี เพศก็เลือกได้นะครับ คนที่ชอบซื้อสินค้าเป็นผู้หญิงเราก็เลือกผู้หญิงนะครับ ภาษานะครับ ให้เราเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะลูกค้าเราคือคนไทย ความสนใจก็คือพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมายเราสนใจเรื่องอะไรนะครับ เราคลิกดูมันก็จะมีให้เราเลือกเยอะนะครับ ในนี้เราจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับธุรกิจของเครื่องสำอางนะครับ ก็จะเป็นความงามและการดูแลร่างกาย เราก็เลือกแบบนี้นะครับ เลือกได้มากกว่าหนึ่งนะครับ จากนั้นอุปกรณ์นะครับ อาจจะต้องเลือกทั้งหมดนะครับ แบบไม่จำกัดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android การเชื่อมต่อก็เลือกทั้งหมดเลยนะ ราคาอุปกรณ์ก็ไม่ต้องไประบุมันนะครับ งบประมาณนะครับ งบประมาณในการยิง เขาบอกว่าเริ่มต้นได้อย่างน้อยที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เราก็ใส่เท่าไหร่ก็ได้อย่าให้ต่ำกว่า หนึ่งร้อย สมมุติว่าครั้งนี้เราจะยิงที่ สองร้อย บาท เราก็ใส่ไป ทีนี้มันเลือกได้นะครับว่าเราจะกำหนดเวลาในการยิงตอนไหนนะครับ ก็คือเวลาไหนที่เริ่มไลฟ์นะครับ ก็คือเราให้เลือกเวลานั้น แล้วก็ไลฟ์เสร็จตอนไหนก็ให้กำหนดเวลาในการปิด โฆษณางบประมาณก็จะวิ่งเฉพาะในช่วงนั้นเท่านั้นนะครับ ผมก็จะเลือกตรงนี้นะครับ ตั้งเวลาเริ่มต้นแล้วก็เวลาสิ้นสุด สมมุติว่าผมจะไลฟ์ตอนวันนี้นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ เวลาที่เราจะไลฟ์ อันนี้เลือกวัน เลือกวันที่ เลือกเวลา สมมติเราจะเริ่มไลฟ์สองทุ่มนะครับ สองทุ่มตรง กดตกลงนะครับ เวลาสิ้นสุดไลฟ์ สมมุติว่าเราไลฟ์หนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะสิ้นสุดตอนสามทุ่มตรง ครับ ก็เป็นการกำหนดเวลาก่อนที่เราจะยิงโฆษณานะครับ จากนั้นนะครับ ให้ลงมาเลือกเป้าหมายและการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ว่าเราต้องการอะไรนะครับ ในการไลฟ์ครั้งนี้ เราต้องการรายได้รวม การซื้อ การคลิกสินค้าในไลฟ์นะครับ แล้วก็ยอดผู้ชมอย่างต่อเนื่อง ก็เลือกตามที่เราอยากจะได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็อยากจะได้การคลิกสินค้าในไลฟ์นะครับ แล้วก็รายได้รวม สอง อันนี้นะครับ การซื้อก็ได้นะครับผมเลือกเป็นการคลิกสินค้าในไลฟ์แล้วกันนะครับ เพราะว่าเวลาที่ลูกค้าเข้ามาแล้วก็คลิกดูสินค้าในไลฟ์เนี่ย มีโอกาสที่จะซื้อมากนะครับ เพราะว่าเขามีความสนใจในตัวสินค้าแล้ว จากนั้นนะครับตัว ซี พี เอ ไม่ต้องป้อนก็ได้นะครับ ก็ให้กดดำเนินการต่อได้เลย และอันนี้นะครับรูปแบบการโฆษณานะครับให้เราเลือกไลฟ์แบบเรียลไทม์นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการที่กำหนดเวลาในการยิงโฆษณาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราเปิดไลฟ์ในช่วงเวลาที่เรากำหนดไว้เมื่อไหร่นะครับ ad ก็จะเริ่มทำงานตอนนั้น แล้วก็กดเผยแพร่ทั้งหมดนะ ตอนนี้ก็สร้างโฆษณาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำส่งกลับมาที่หน้าของตัวแคมเปญตัวแดชบอร์ดด้านนอกนะครับครับมันก็อยากขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับยังไม่มีการนำเสนอ แล้วถ้าเกิดว่าเราตรวจสอบผ่านแล้วมันก็จะขึ้นว่าใช้งานอยู่ ซึ่งมันจะใช้งานก็ต่อเมื่อเรากดไลค์ในช่วงเวลาที่เรากำหนดไว้เท่านั้น อันนี้ก็เป็นวิธีการยิงโฆษณาไลฟ์สด TikTok เพื่อดึงดูดให้มีลูกค้าเข้าชม แล้วก็มีลูกค้าในการซื้อสินค้าของเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ทักมาถามได้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดติดตามช่องไว้ แล้วเพื่อนๆก็จะได้รับความรู้ดีๆในการทำโฆษณา แล้วก็เทคนิคต่างๆอีกมากมายนะครับ ในการหารายได้ให้กับธุรกิจประสบความสำเร็จครับผม